มันอาจจะโอเค
ถ้าพูดแบบนี้เขาไม่ได้เป็นอะไร
อืมเขาก็
เขา เอา
ใช่ กินแล้วค่ะมันต้องกิน2 เม็ดปะถ้าเม็ดเดียวมันไม่น่าจะอยู่ปะถ้าปวดหัวมากๆหรือไม่ก็ต้องกินยาแก้ปวดที่มันเป็นเม็ดสีฟ้า ที่มันคือ มากกว่า มากกว่าพาราปกติที่เป็นเม็ดสีขาวทั่วไปอะ พวกหนูมันก็เพิ่งกินไก่สองคนนี้นะ
ไม่กิน
แรง อยู่ไม่สนิทสุดเหมือนกัน
อืม ไม่รู้ แต่ก็คือมันไม่ค่อยสั่งทางถูกเรา
ไอ้มีเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ตกไม่
เนี่ยวันนี้มันออกไปข้างนอกไม่ใช่มันซื้อมากินนะมันออกไปกับไอ้อุ่ยไอ้เหมียง
เขากินเหมือนกันนะคะ
ตื่นขึ้นมาก็ไม่สบายเลยอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวก็ต้องไปจ่ายค่าพัสดุอีกแล้ว
โอ้ยตังค์เยอะ วันนี้จ่ายสองรอบแล้วนะ
วันนี้บอลก้าไม่เข้ามา
โอ้ยอ่ะ มาก้าไปไหนไม่รู้น่าจะนอนป่ะ คิดดูดิ อีนัตตี้อาบน้ำตั้งแต่ตอนประมาณ เที่ยงสิบห้า เที่ยง15หรือเที่ยง20เหมือน
เอาไง
เอาไงคืออะไร ประชา เปล่าเห็นรถสีขาว เอาไงคืออะไรวะ เราจะโบบะบะโบ เราจะโตโนโตนะ ประชานี่ไงใช่ลูกค้ามาเปลี่ยนป้ายเปล่าป้ายแดงเว้ย MG5 สีขาว
ไม่แน่ใจ วางเดี๋ยวเอาให้เพราะว่ารออยู่
อืม ไม่มีที่จะจอดแล้วข้างหน้า มุมดีมุมเนี่ย มุมพอดีอยู่ช่วงมุมพอดี อยู่ช่วงมุมพอดีเลยค่ะ มุมดียังไงเรา ตะลุยามเดินขึ้นมา
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีมาอีกคนหนึ่งชื่อกันทรสอะไร
พันธนากัน
ที่ว่ามาเปลี่ยนวันเสาร์อ่ะมาเช็คระยะด้วย
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าของวันเนี้ยที่มา โยนให้ก้อย
อืม
แล้วก็ถ้าพรุ่งนี้มา
พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วเหรอวะ
พรุ่งนี้วันมาให้ผล
ลูกค้าไม่ทำอะไร
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ไม่จะได้เอาให้
เพราะว่าเจ๊พี่พัดเขาเป็นคนโทรไปตามเอง
พรุ่งนี้
อ่ะคุณหนูยศวดีคุณหนูวุ้นอะไรของคุณหนู ป้ายแดงมาแล้วเดี๋ยวแกค่อยมาเบิก เพราะว่าพี่พัดเขาโทรไปตาม ให้ลูกค้ามาเปลี่ยนโอ้ลูกค้าบางคนก็ยังไม่สะดวกนะคะ
พี่จ๋าหนูว่าหนู อะ ให้ไป
ของแกวันนี้ส่งใครบ้างวะพี่ยังไม่ได้เปิดเลยเดี๋ยวบ่ายเปิดให้นะบ่ายโมง
หนูอะ
ก้อยแกมาเอาน้ำแกไป ใครจะไปรู้ก็แกไม่พิมพ์แกไม่พูดไม่ตอบไม่โต้ไม่หือไม่อือก็คิดว่ามือเนี่ยไม่ว่าง ผิดตรงไหนไม่ได้ผิด ไม่ผิด ไม่ผิด เข้าใจปะ โอ้ยน้องบักโปบ อีบักโปบนะดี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  ฉันก็ไม่ค่อยหิวข้าวนะเอาจริงๆมันเบื่อมันไม่อยากกิน รู้เหรอรู้ว่า รู้ คนที่เงียบอะชักกันอยู่ ป้าผมชักก็เดาเอา เธอมันตัวร้ายเลยแหละ <laughs> โอ้ยพีเจพูด อ่ะอีนันตี้ถามอะไรถามจริงที่ฉันพูดจริงไม่จริงจังไม่จริงจริงไม่จริงจริงจังจังจริงจริงจริง พูดไปเรื่อยจริงๆวีเจ อะ เราไม่ได้ว่าแกช้าง เราพูดถึงคนอื่นก็จะหมดอารมณ์อะถามว่ารู้ได้ไงว่านางชักเราก็เลยบอกว่านางนั่นแหละตัวดีเลยชอบเข้ามาห้องเราแต่ไม่พูดแล้วก็เข้ามาสิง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 ตลอดเวลา การที่นางมาสิงนางก็จินตนาการไปเรื่อยที่เราพูดถึงนางแกมาร้อนตัวอะไรล่ะอีนันตี้
ที่แบบ พุทโธ
จุดพี่พัด อยู่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ชัวร์ ชัวร์ ไม่มุมล่างจ้า ไม่ส่งไม่มีมุมล่างจ้า โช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 ตาลาโนโช ตาเจี๊ยบอ้วน วันนี้ไม่ซื้อกล้วยทอดเหรอตาเจี๊ยบ เรียบร้อย ไม่เห็นอะไรพากันชักได้ไง
เขาบอกว่าเขาจะไอ้ลูกค้าเขาบอกว่าเขาจะเลี่ยงศูนย์
มีศูนย์
ก็ต้องมีศูนย์อยู่ดี ซิมโมบาย
ก็มันไม่ได้จองอ่ะ ไม่มีมีนัตตี้
เออ
มี20จ้ามาห้องนี้ทีไรมีกระต้อยหนึ่งทุกที
พอดีฮะ เออ
โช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 เดเดเดโช
มี
โชเด
ดูเขาโกหกถือป้ายแดง
โบ แล้วก็ไอ้บอลออกไปแล้วเอาไปแล้วเนี่ยที่จะออกวันเนี้ย ส่วนของคุณวรนาถก็ไปแล้ววันเนี้ยเท่ากับปล่อย4 คัน เดี๋ยวบ่ายโมงเดี๋ยวเราค่อยปริ้นของไอ้บอลแต่ของไอ้ก้อย2 คันเรายังไม่ได้ปริ้น
ของกูอะไร แม็ก
แมทก็ที่พี่แป๋วไง
ไม่มี
ฮะจะดูอะไร จะดูขาอะไรมันวางไม่ได้ ถ้ามันดูได้มันก็จะดูได้แค่นี้ค่ะ
ใครจะดูค่ะ
มันก็จะดูได้แค่นี้ค่ะ ส่งมาเลยค่ะ20 เมตรค่ะ เฮ้ยไอ้ฟิล์มมันซื้อไอติมที่ไหนมากินวะ ส่งมาเลยค่ะ20 เมตรค่ะ20 เมตร ไม่เอาสิคะไม่ให้ทวงกันบ่อยๆ1 ดาวไปเลย1 ดาวได้ปะ
ใครให้20
ใจนักเลงเขาบอกว่าขอดูขาหน่อยได้ปะ จะดูยังไงล่ะ
ถ้าจะดูมากกว่านี้
เธอส่งให้เราแค่20เมื่อกี้เราก็ให้เธอดูแบบนั้นแต่เธอบอกว่าไม่เอาแบบนี้
คิดว่าคนมีคำถามปะ